สำหรับ รูปเกมในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ในศึก ดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์นะครับระหว่างแมนยูพบกับแมนซิตี้นะครับ ดูจากรูปเกมแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ การครองเกมครองบอลนะครับแมนยูอาจจะน้อยกว่านะครับ แต่ มีสกอร์ที่มากกว่านะครับ ก็คือ2ประตูต่อ1นะครับทำให้เมืองแมนเชสเตอร์ ประดับประดาไปด้วยสีแดงนะครับ ต้องยกความดีความชอบให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ โอ้เยี่ยมยอดมากเลยครับ แล้วก็เป็น <coughs> เกมที่ ทำให้แฟนบอลแมนยูหลายคนนะครับ กลับมามีชีวิตชีวานะครับ เห็นชัยชนะในบ้านนะครับ โดยที่ไม่แพ้ใครมา 9 นัดติดแล้วนะครับ แถม มาคาสแรชฟอร์ดก็ยิงประตูต่อเนื่องนะครับ เยี่ยมยอดเลยนะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับทีมสาวกปีศาจแดงครับ เยี่ยมยอดครับผม